ตอนนี้
ไม่ต้องมาเหรอ
ตอนนี้
ตายเหี้ย
สวยสวยสวย
คนเก็บตายนะคนเก็บตาย
มันเหลือปืนมันเหลือปืน
น้องเชื่อมั่นใน
สวัสดีครับผมผม MG Exodus นะครับผมตอนนี้ผมสตรีมอยู่ใน Nimo ที วี นะครับถ้าใครอยากจะเข้ามาดูนะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปหรือว่านะครับผม search คำว่า MG Exodus นะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายอย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยคือคือนี่ได้เลยเนี่ยเงินแดงพอเลยเนี่ย
ได้พี่เงินแดงพอเลยเนี่ย
หน้าซ้ายเก็บได้ธงแดง
ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊มปั๊มถึงก่อนนะครับเดี๋ยวปั๊มเก็บเองนะ
วิ่งเข้ากำแพงเก็บ
โอเคโอ้โทษทีว่ะ
สนับอยู่หน้าสนับ
กัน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 
มาป่ะจะเก็บตายเลยป่ะเดี๋ยวผมเก็บให้
เขาปืนเขาปืน
มันกินไอ้มันกิน stamina ได้ป่าวะ
ปั๊มเก็บอยู่นะครับ
เฮ้ยพี่ทอยเก็บด้วยพี่ทอยเก็บด้วยซ้ายซ้าย
เฮ้ยผมโดนสอง
มันไม่มีใครมาไม่ต้อง
ขวาขวาขวาเห็นป่ะเห็นเห็นขวาป่ะเห็นขวาป่ะ
ดูแลตัวเองได้อยู่พี่อะ
เห็นขวาป่ะ
มันเก็บมันเก็บ
สวยพี่ทอยสวย
ตายหนึ่ง
พุ่มตาย
ตายตายอีโมตาย
ตายสอง
ทุบหัวทุบหัวพยายามทุบหัวอย่าทุบหัว
สวยดิท้อโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวครบไอเดีย
ผมเอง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 
ต่อไปแล้วต่อไปต่อไป
พี่ปืนผมโดนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปคุมเดี๋ยวไปคุม
ปืนปืนเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ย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 ซ้ายซ้ายเออขวาขวา
กดเกิดแล้วครับกดเกิดแล้วกดเกิดแล้ว
ตาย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 สองตายสองตายสอง
ผมมาคุมพี่ทอยนะนี่พี่ทอยปะ
ถอยถอยถอย
ตอนนี้
ไม่ต้องมาเหรอ
ตอนนี้
ตายเหี้ย
สวย
สวยสวยสวย
คนเก็บตายนะคนเก็บตาย
มันเหลือปืนมันเหลือปืนมันเหลือปืนพี่
สวยลูก
สวยรีซอ
ตายตาย
ลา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 
พี่ลงได้ปะสวยสวย
ร้านร้านร้านโคตรดีอ่ะร้านร้านตัดโคตรดีอ่ะบอกก่อน
สวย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 
กระสุนมันหมดกระสุนมันหมด
เก็บได้เก็บครับ
มันหนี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 สวยพี่ทีมทีเล่นไปตายเปล่า
สวยมากครับสวยสวยสวยคือคือตอนเนี้ยตอนเนี้ยคือเขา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 หมดไปหลายคนเราเรากระจายเราเพิ่ม
เวงเวง
หยุดน้องเอง
กันไว้
อู้
เกิดมาอีกคนกันกันกัน
สวย
เก็บธงนะครับผมเก็บธง
กัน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 ธงกันธง
ได้ ได้ได้ละเดียวเดียวถึงไหนแล้วเดียว
ที่นี่ไม่เล่นหมัดว่ะ
พี่จูน
ใครหลุดไปรีซอไม่ต้องไปรีซอไม่ต้องไปรีซอไม่ต้องไป
มันบูทเป็นมันบูทเป็น
เดี๋ยวหนูเก็บ
ถอยรีซอ
อันอันอันซ้ายของเราเดียวอันนั้นของเราอันนั้นของเรา
อุ้ย
ได้แล้วไง
เฮ้ยมันลึกไปแล้วกลับมากลับมาก
ลับมากลับมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลาเดี๋ยวโหลเดี๋ยวลา
ตายเหี้ยตาย
นะลาลาได้
ได้ถอย
กดเกิดไปเลยกดเกิดไปเลยกดเกิดไปเลย
ยิงพี่ทอยแอบ
ไปชุบชุบก็ได้
ชุบเอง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 
ไม่ต้องชุบผมผมไม่ต้องชุบผมนะผมกดเกิด
ไอ้พี่กูห้าวจัด
ถึงไหนแล้วละ
ผมเองผมเองผมเองตาย
สวย
สวย
ตัว ดับเบิลยูแล้ว
ไอเดียเดียกลับมาเดียกลับมาเดียกลับมา
จะเต็มแล้ว
กลับมาก่อนกลับมาก่อนครบลักก่อนครบลักก่อนตอนเนี้ย
เดี๋ยวตัดกำลัง
ตายเหี้ยโดนกูสวน
พี่พี่ทอย
พี่
พี่ทอยอยู่ตรงนู้นอ่ะพี่ทอยลอยอุ้ย
ไม่ไม่ต้องสนใจพี่พี่ดูแลตัวเองได้
พี่ตัวเอง
โอ้โหเลือดกูหมดไอ้เหี้ยเลือดกูหมด
ไอ้หลัง
เบี่ยงเบนความสนใจไปพี่ทอยเก็บ
น่าน่าน่า
เมื่อกี้ผมตัวเอ็นแล้ว
เก็บหน่อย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 ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ
เฮ้ยมันเห็น
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ
กลับดีกว่า
ไอ้ตรงตรงกลางเนี่ย
เลือดหมดไอ้เหี้ย
ตายตายตาย
กูกระตืบกูกระตืบให้ด้วย
สวยสวยสวย เอาดิ
รอเลยรอเลย
เก็บนะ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 เก็บธงนะ
โอ้ยเก้าสามกันเรื่องเดียวกันอย่างเดียว
พอพอพอกันอย่างเดียวตอนนี้
พอพอพอไอ้แล้วมึงจะเปิดไม่พูดทำเกมในเกมทำเหี้ยอะไร
ไม่เอาไม่เอากันใจเย็นใจเย็น
ไปกันกด
น้องหนูจะทะเลาะกันเอาที่มันยิงกูมีโมไม่ได้
เหี้ยเลือดกูหมดก่อนไอ้สัตว์เฮ้ย
ใช่ครับ
มันจบเลย
ใช่
ไม่ไม่เราเอาชัวร์ดีกว่าถ้างั้นเดี๋ยวโดนสวน
เออเราช่วยดีกว่า
ช่วยดีกว่าเราช่วยดีกว่าช่วยช่วยดีกว่าคือตอนนี้เราเราเหลือแค่คุมวงเลย
สวยพี่น้อง
ล้าไหวไหมล้าไหวไหม
รีซอรีซอรีซอระวัง
เฮ้ยพี่ต่อเดี๋ยว
มันชุบกู ใจโคตรสวยพี่มันชุบพี่ทอย
ให้รีซอร์เล่นให้รีซอร์เล่นให้รีซอร์เล่น
อุ้ยโอ้โหกูแตก
ตัวไม้ระวัง
ชุบชุบเดี๋ยวชุบไซมอนชุบไซมอนแล้ว
หลอยธงบ้านอันนึงนะคะ ตรงกลาง
โอเคโอเคกลับกลับมาก่อนดูเอ้ยเขาเขาหลอยธงคนหนึ่งนะเขาหลอยธง
อย่ายิงนะอย่ายิงนะอย่ายิงนะ
โอเคโอเคได้ครับ
เอามันมันไม่เอ้ยมันไม่ฆ่าผมเลยว่ะ
ตาย
ตาย
ไซมอนเกิดไซมอนเกิด
เกิดเกิดเกิดสวยสวย
เฮ้ยผมโดนไซมอนช่วยหน่อย
เราจะเข้า
ได้ได้ได้ตายอุ้ยโทษที
ตายแล้วผมเข้า
สวย
ชุบได้ชุบนะ
ตายตายตาย
เดี๋ยวเก็บธงขวาสุดนะคะ
โอเคครับได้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 
เดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวผมชุบเดี๋ยว
มีใครครบเดียครบได้ครบได้เลยนะ
สวยคุณสวยคุณน้อย
ตาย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 
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับตอนนี้ตอนนี้เดี๋ยวฟังจะไปช่วยเดียนะ
เห็นป่ะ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 
โอเค
มันไปเอาธงมันไปเอาธงพี่มันไปเอาธงพี่
พี่วอเตอร์
ได้ได้ได้ชุบ
ตอนนี้ตอนนี้เดียที่
สวย
แบ่งคนไปโค้ของคุณทอยด้วย
ไอ้
จะลงนะ
ไอ้ดับ
พี่แฟมอยู่ที่กลางนะ
ผมอยู่พี่
ได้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 
มันมันบุ๊มันบุ๊
ผมอยู่กับพี่
เดี๋ยวบูทเอง
เฮ้ย
ให้พี่ทอยบูทให้พี่ทอยบูทให้พี่ทอยบูท
สวย
พี่ทอย
ตาย
พี่ทอยสวย
สวย
ไม่มีใครเอาผมลง
เก็บธงได้ปะ
สวยสวยสวยได้ธงได้ธงได้ธงสวยสวยเดียได้ธง
หรือว่าตึง
ผมเก็บธง
ครบแล้วครบแล้วก่อนตอนนี้ครบ
เราเราสีน้ำเงินคุณ
เฮ้ยตัวมันแข็งตัวมันแข็งตีแทงมัน
แล้วมันแข็งสวยสวยสวยครบแล้วครบครบแล้วครบแล้ว
โคตร
ไหนไหน
โคตรอัน
ตอนตอนนี้เดี๋ยวฟังก่อนตอนนี้ใครยาหมดไปเอากลับถอยกลับไปเอายาก่อน
เอาเลยเอาเลย
อย่าลืม cover
ทีละคนทีละคนนะทีละคน
ถ้าลุมเราเสียยาฟรีถ้าถ้าลุมเราเสียยา
ตาย
ใครจะ
ไป
ลาหน่อย
น้องรักอย่าลืมชุบพี่
เขาเขาหลอยธงเราอยู่เขาหลอยธงเราอยู่ครับตรงบ้านเลยครับด้านขวาเลยครับ
เก็บแล้วค่ะพี่แฟมเก็บเลยพี่แฟม
โอเคหลัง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 บ้านเรา
ตายเฮีย
ขอกลับไปเคลียร์คนที่หลอยธงเราก่อนแป๊บนึง
ค่ะ
พี่เอ็มจีชุบ
กันให้อยู่เขาเล่นสนามเขาเล่นเขาเล่นเขาเล่นสนามเขาเล่นสนามไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เอง
แล้วค่ะ
เออรู้แล้ว
ไม่โดนรีซอร์รีซอร์
คุณทอยเลยคุณทอยเลย
ครับพีเอ็มจีกลับ
กลับกลับกลับตอนนี้เราลึกไปแล้ว
แล้วนะคะ
มีใครชุบผมไหม
สวย
กันเดียวกันเดียวกันเดียว
พี่วอเตอร์มาชุบผมก่อน
เดียวสุดแล้วค่ะเดียวสุดแล้วค่ะ
มาชุบผมก่อนมาชุบผมก่อน
กูรู้แล้วเฮ้ย
รีซอร์เล่น
ใครยังไม่เกิดเด้งศพใครยังไม่เกิดเด้งศพ
ผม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 
เดียวสุดแล้วค่ะ
เย้ย
รู้แล้วเฮ้ย
เดี๋ยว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 คุณคุณน้อยคุณน้อย
คมมันหน่อยมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเก็บใช่ไหมเดี๋ยวพี่คมให้
เล่นไปให้ปากเล่น
สวยครับสวยสวยสวยได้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 
ชุบหน่อยชุบหน่อย
หรือแย่
สวยคุณน้อยชุบชอบสวยสวย
ลาเล่นไปลาเล่นไปก่อนลาเล่นไปก่อน
ตาย
สวย
ไม่ตายเหี้ยโอ้สวยจัดเมื่อกี้
สวย
คุณฝากให้ช่วยไหมครับให้ไปช่วยไหม
เฮ้ยแต่
เอาเลยเอาเลย
แข็ง
ลาลาพี่เองละ
ตายตายตาย
ลาลาพี่ขอ
จะตายละ
เฮ้ยโทษ
เอาให้หมดเอาให้หมด
ตายตาย
สวย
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 ผมเก็บธงผมเก็บธง
เอาให้หมด
เลยเลยเลยทงเลยทง
ลิงดิตีลิงดิตีลิงดิมันจะเป็นคิงคองแล้ว
บูบี้
ลิงจักจักอันลักจริงจริงหรือเปล่า
ผมรัก
อุ้ยโทษครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวยมากสวยมากสวยมาก
มันจะชุบเพื่อนแฟมมานะแฟมตีตีสวยแฟมสวย
สวยหน่อย
จักจัก
ไหนไหน
ผมโดนผมโดน
เหลือธงเดียวนะคะ
เดียวเดียว
ตรงเหลือตรงน้ำตรง
แทงแล้วผมก็แทง
สวย
ผมผมปาดแล้วผมปาด
ตรงเดียวตรงเดียว
ไปจะเต็มแล้วรอก่อน
ตีหัวอย่าแย่งกัน
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
ตีหัวอย่าแย่งกัน
มันยิง
เดี๋ยวผมเองผมเอง
โอ้โห
ตาย
เกิน
ค่อยๆค่อยๆดิ
ช่วยแล้วหน่อย
เล่นคนเดียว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 
คนเดียวพอคนเดียวพอคนเดียว
ใจเย็นนะ
ละโดนนะคะ
เฮ้ยปืนโดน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 
มันล้วงละนะคะ มันล้วงละ
ยิงยิงเพชรยิงอีกเพชร
เจ็บไอเดียเจ็บ
เพชร
พี่มาละพี่มาละพี่ไม่มาแตะตัวน้องรักพี่
ละจะเสร็จยัง
เต็มแล้ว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 เต็มเต็มเลยเต็มเต็มเต็มเลยอุ้ย
อยู่กันอยู่กัน
ตายบดีพี่เต็มเลย
ตัดไม่ทันค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตอนนี้เดียเก็บอยู่นะครับตอนนี้เดียเก็บอยู่
ผมตายผมตายผม
ชุบหน่อยชุบหน่อย
พี่แฟมพี่แฟมหนุ่มตาย
สวย
ชุบชุบ
ได้ได้ได้
ไม่เกิดนะ
ผมไม่กดเกิด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมชุบคุณลิซอนเดี๋ยวผมชุบคุณลิซอน
โทษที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 
ผมชุบคุณลิซอนอยู่นะ
ผมเก็บผมเก็บผมเก็บ
ชุบหน่อย
สูสีสูสี
ได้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 
มันชุบหน่อยมัน
เจ็บต่อเลยค่ะ
อ่าไอ้ไอ้ไม่โหลไม่ไม่ต้องไปชุบล้าเดี๋ยวผมชุบล้าเองทุกคนเล่นไปเลยเดี๋ยวผมชุบเองเดี๋ยวผม
ผมเก็บอยู่นะผมเก็บอยู่นะ
เราเราอยู่ในบ้านเขาแล้วไล่ชุบได้นะเนี่ย
พี่ทอยเอา
ชุบได้ชุบได้ผมรออยู่ ผมเด้งอยู่
หน่อยเบมจี
ผมเด้งอยู่
เอาหน่อยเว้ย
ไซมอนไซมอนเอา
โอเคโอเคเดี๋ยวผมชุบเองเดี๋ยวผมชุบเอง
ยิงเรื่อยๆยิงเรื่อยๆยิงเรื่อยๆยิงเรื่อย
ตอนนี้ไม่ต้องห่วงชุบเดี๋ยวผมชุบคนเดียวโอเคเดี๋ยวผมชุบเองเดี๋ยวผมชุบเอง
ก็เกินสิบเอ็ดหนึ่งสูสีอยู่เหลือธงเดียวไปเก็บดิเหลือธงเดียวอ่ะ
เอ่อเอสเอส
นี่ไงตรงนี้ไงตรงตรงเราเนี่ย
เอสมีเก็บตรงเรื่อยๆ
ไม่กดผมยังไม่กดชุบหน่อย
โอเคผมผมชุบเดียอยู่ผมชุบเดียอยู่คุณเราช่วยเล่นศพไปหน่อย
ไม่ได้ยังไงกัน
ใจเย็นทีละคนทีละคน
ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่นใจเย็นๆเดี๋ยวจิ้มมัน
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว airdrop airdrop จะตกนะ
ชุบผมหน่อย
วอเตอร์ผมผมชุบผมชุบวอเตอร์อยู่ผมชุบวอเตอร์อยู่
ได้
แปดสิบวิ
เอ้าโอ้โหว่าแล้วไอ้เหี้ย
มันจะ
เอ้ยผมโดนผมโดน
หน่อยช่วยร้านหน่อยช่วยร้านหน่อยมันจะบูละ
กันละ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 อยู่กันละอยู่
สวย
สวยละเออสวยสวย
เบียเกียเกียนะเบียเกีย
เฮ้ยก็ได้ชุบหน่อยชุบหน่อย
พี่ดอยอยู่ไหนพี่ดอยใช่ปะ
พี่ดอยอยู่ไหน
ได้ได้เกิดแล้วเกิดแล้ว
เพชรยิง
สวยสวยสวยให้ให้
เพชรยิงเพชรตาย
ปากปากหลามปากหลามอยู่หน้าเกิดปากหลามอยู่หน้าเกิดปากหลามอยู่หน้าเกิดรออีโม
ยิงไม่หน่อย
แอร์ดับพี่แอร์ดับยูแอร์ดับยู
สวยสวยสวย
เลือดจะตายนะยี่สิบเก้า
สวยสวยสวยไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่โคบให้อยู่น้องไม่ต้องห่วง
ลิงเขาทำไมวะเนี่ย
มันลงมาพี่เอ็มจีโม
น้องเชื่อมั่นใน
ยืนบังนี้ยืนบังนี้
ยืนบังยืนบังน้อง
ยืนบังยืนบังยืนบังละ
เก็บหมดออกมาดิ
บังละตรงนี้
ลงมาอะไรก็ตาย
ช่วยผมด้วยครับ
เอาจัดอ่ะ
ได้แปดสิบวิ
แฟนสวย
โอ้ย
ไปเจอชุบนี้นะคะ
อะไร
อยู่อยู่อยู่ในฐานกดกดในฐาน
เป็นนะ
ฮัลโหลฮัลโหล
กันกันกัน
อาร์ตโบขึ้น
เขาหลุดตัวหนึ่งหลุดตัวหนึ่งเขาหลุดตัวหนึ่งไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์คนเดียวพอ
สวย
ไปเคลียร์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 คนเดียวพอนะ
สวย
โอเคสวยสวยสวย
เดียวดิ
สวย
เดี๋ยวผมไปช่วยกลับกลับเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่กับไซมอนเองเดี๋ยวผมอยู่กับไซมอนเอง
เดี๋ยวผมยิงในฐานเลยเดี๋ยวผมยิงในฐานเลยพี่
ยิงในฐาน
ทำดีน้องชาย
โอ้กูตายนี่ไง
ชุบชุบอยู่ชุบอยู่ชุบละ
พี่ล่วงล่วงเอ้ยจะยิงทำไมอ่ะ
ชุบชุบ
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงสิบสองศูนย์สูสีอยู่สูสีอยู่
รีซอยอยู่
เฮ้ยไม้ไม้ไม่ต้องให้ให้ปากหลามรอมันลงมา
ไอไอ
ชุบลาไม่ติดเหรอ
เอ็ดเอ็ดไม่ต้องยิงยิงทีม
อเดอร์ไปชุบใครอ่ะ
ทีมเรา
พี่ยาพี่หมดว่ะ
สามสิบวินะคะ
ยาพี่หมดว่ะยายาพี่หมดว่ะยาดับอยู่ไหนวะ
ลิงเต็มเลยลิงเต็มเลย
ยาหมดยาหมดยาหมดขอยาหน่อย
ยี่สิบวิยี่สิบวิทันยี่สิบวิทันยี่สิบวิทัน
เฮ้ยยาอยู่
ยาปะ
ไม่นะโอ้เจ้าจอร์จมันยอดมากลิงเขาลิงลิงไม่เอาผมลิงจะเอาผมแล้ว
หน่อยเนี่ย
ใจเย็นเริ่มเริ่มเริ่มเละเทะแล้วค่อยๆคุย
ตีกันเองเริ่มตีกันเอง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
พี่เกิดนะพี่เกิดนะ
หน่อยชุบหน่อย
ไม่ทันไม่ทัน
เอาเอาคนเก็บตรงไหน
มันไม่ทันมันไม่ทัน
หนึ่งศูนย์ชนะ
สวยมันสวยสวย
พี่ผมตาย
สูสีอยู่สูสีอยู่
ดูผมกำลังชุบอยู่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะทุกคน
จัดเอาดิ
เท่าไหร่แล้วพี่สกอร์เก้าเก้าวะ
ฮะ